ค่ะ <coughs> สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาบรรยายเข้ามารับฟังการบรรยายของอาจารย์ในวันนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะที่จะบรรยายเกี่ยวกับคุณค่านะคะหรืออิทธิพลของกลุ่มปราสาทขอมที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนท้องถิ่นในในเขตพื้นที่ของอีสานใต้ ทั้งหมดนะคะก็คือจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนั่นเองที่เน้นในกลุ่มนี้นะคะซึ่งในพื้นที่ของจังหวัด บุรีรัมย์นั้นนะคะที่เราได้มองเห็นก็คือ กลุ่ม ปราสาทพนมรุ้งนะคะ ด้านหน้าของปราสาทพนมรุ้งก็จะเป็นอโรคยาสารนะคะกุฏิฤาษี นะคะซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะแล้วก็เดินทาง ไปทางขวามือนะคะเลี้ยวขวาไปก็จะเป็น เขตพื้นที่ของบ้านโคกเมืองนะคะเป็นที่ตั้งของปราสาทเมืองต่ำก่อนที่จะถึงปราสาทเมืองต่ำนั้นก็จะเป็นอโรคยาสาร นะคะที่มีชื่อว่า กุฏิ ฤาษีบ้านโคกเมืองนะคะ หรือเป็นอโรคยาสารนั่นเองเนาะแล้วทีนี้ เมื่อเดินทางไปอีกก็จะเป็นปราสาทเมืองต่ำ นะคะเป็นปราสาทเมืองต่ำเสร็จแล้วในอาณาบริเวณของปราสาทเมืองต่ำไปทาง ขวามือนะคะด้านสูงนั้นก็จะเป็น ปราสาทเขาปลายบัตรหนึ่งและเขาปลายบัตรสองห่างกันประมาณหนึ่งกิโลอยู่บนเทือกเขาแนวเดียวกันนะคะ ดังนั้นในกลุ่มปราสาทตรงนี้นะคะมีคุณค่าอย่างไร มีอิทธิพลอย่างไรนะคะต่อวิถีชีวิตของกลุ่มชนในพื้นที่ดังกล่าวนะคะสองพอมาในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์อาจารย์ก็จะเลือกเอาใน กรณีของ แถบพนมดงรักมาสู่จังหวัดสุรินทร์ นะคะซึ่งเริ่มต้นที่ ปราสาทตาควายนะคะซึ่งถือว่ายังเป็น ปราสาทที่ยังไม่ได้ ข้อตกลงหรือยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่นะคะยังไม่ตกว่าเป็นของประเทศใดแต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มปราสาทขอมที่มีอิทธิพลและคุณค่าต่อวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นทั้งสองประเทศ ตัวสองกลุ่มเนี่ยคือปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนเนี่ยนะคะก็จะเป็นปราสาทแบบ เดียวกันอยู่ห่างกันประมาณสิบสามกิโล นะคะแล้วก็มีช่วงระหว่าง เขตแดนไทยและก็เขตแดนราชอาณาจักรกัมพูชา ทั้งสองตัวนี้จะเป็น identity หรือเป็นอัตลักษณ์ของปราสาทที่เป็นจุดเด่นเป็นจุดพีคเป็นจุดยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศอันนี้ก็จะมีคุณค่าและอิทธิพล ของปราสาทเนี่ยที่มีต่อวิถีชีวิตแล้วก็กลุ่มชนในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันทั้งสองจังทั้งสองปราสาทนี้นะคะเลยขึ้นมาก็จะเป็น ปราสาทอโรคยาสารตาเมือน นะคะแล้วก็ปราสาทใบกรีมนะคะตีขึ้นมานี่ก็จะเป็นปราสาทบ้านพลวงและปราสาทบ้านไพลนะคะตีขึ้นมาออกไปจากนอกสุรินทร์ก็จะไปทางสีสีขอก็จะเป็นปราสาทระแงงนะคะปราสาทระแงงเสร็จแล้วก็จะเป็นปราสาทจอมพระซึ่งถือว่าเป็นทั้งปราสาท ที่สร้างขึ้นอุทิศถวายแด่พระศิวะ และก็เป็นปราสาทที่เป็นอโรคยาสาร ทั้งสองกลุ่มนะฮะทั้งสองปราสาทสองลักษณะนี้ก็มีอิทธิพลแล้วก็มีบทบาทต่อกลุ่มชนในเขตพื้นที่แถบนี้และไปศรีสะเกษก็จะเป็นปราสาทกู่กาสิงห์ปราสาทสระกำแพงใหญ่สระกำแพงน้อยนะคะแล้วก็ปราสาททามจาน นะซึ่งกรณีที่ได้กล่าวมาทั้งหมดจริงๆมีปราสาทเยอะแต่อาจารย์เอาเฉพาะเส้นทางและเอาเฉพาะในพื้นที่ที่อาจารย์ลงไปวิจัยนะฮะลงไป เก็บข้อมูลลงไป in deep interview และ observation ด้วยนะฮะดังนั้นการลงไปเนี่ยนะทำให้เราได้เห็น แต่ตัวชั้นที่สองเนี่ยเราได้จากการเอกสารนะฮะการรีวิวงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็พื้นที่ภาคสนามเราไปดูไปรู้ไปเห็นอะไรนะคะแล้วก็มีการสัมภาษณ์นักวิชาการและก็กลุ่มชนผู้นำต่างๆซึ่งเมื่อแตกย่อยออกไปเนี่ยนะคะเราก็จะมีอะไรคะโบราณสถานกลุ่มปราสาทของในเขตพื้นที่แต่ละจังหวัดแล้วก็ความสัมพันธ์ด้านศาสนาในกลุ่มปราสาทขอบเขตในพื้นที่แต่ละจังหวัดและก็คุณค่าอิทธิพลของกลุ่มปราสาทของที่มีต่อวิถีชีวิตและก็คนในท้องถิ่นของพื้นที่นั้นๆและจังหวัดนั้นๆนะคะซึ่งเมื่อเรา ทำการศึกษามาแล้วเราก็จะได้ข้อค้นพบของกลุ่มปราสาทเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวหลักก็คือข้อมูลทั่วไปของพื้นที่นะคะของพื้นที่นั้นจังหวัดนั้นข้อมูลพื้นฐานของโบราณกลุ่มปราสาท ของในเขตพื้นที่นะคะแล้วก็โบราณสถานในกลุ่มตัวอย่างที่เราทำการศึกษาและก็เก็บข้อมูลมา ซึ่งความสัมพันธ์ด้านศาสนาและกลุ่มปราสาทขอบเขตของพื้นที่ของจังหวัดนั้นสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือศาสศาสนสถานในกลุ่มปราสาทและก็ขอบเขตจังหวัดและก็ความสัมพันธ์ด้านศาสนา ด้านศาสนาในกลุ่มปราสาทขอบเขตในพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะคะและคุณค่ามีอะไรบ้าง คุณค่าอิทธิพลของกลุ่มปราสาทขอมที่มีต่อวิถีชีวิตและคนในท้องถิ่นพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์มีอะไรก็จะมีทั้งหนึ่งวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆและคุณค่าและอิทธิพลของปราสาทที่มีต่อวิถีชีวิตมีกลุ่มด้านใดบ้างอย่างเช่นการเมืองการปกครองเศรษฐกิจนะคะศาสนาวัฒนธรรมนะคะนวัตกรรมชุมชนนะคะตลอดจนถึง ศาสนาและพิธีกรรม วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อต่างๆ สิ่งเหล่านี้เองนะคะ ตัวของปราสาทเอง ซึ่งถือว่าเป็นมรดกของชาตินะคะ มีอยู่เรียงรายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ และเป็นผล ที่ขึ้นมากับที่ได้มากับตัวปราสาทจากการวิจัยเนี่ยคือตัวอิทธิพลที่กลุ่มชนมีต่อปราสาท และก็ปราสาทมีต่อกลุ่มชน มีอิทธิพลต่อกลุ่มชน แล้วก็คุณค่าที่เกิดขึ้นจากตัวปราสาท แล้วก็การให้คุณค่าของปราสาทที่มีต่อกลุ่มชนนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นเรื่องของวิถีชีวิต way of life ไม่ว่าแต่จะเป็นคนในท้องถิ่นนะในด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่อาจารย์จะนำมา อภิปรายใน session ต่อไป แต่เพียงว่าให้นะคะทุกท่านหรือนักวิชาการทุกท่านเนี่ยได้ทราบก่อนว่า คุณค่าและอิทธิพลของกลุ่มปราสาทขอมในแถบอีสานใต้น่ะนะคะมีอะไรบ้าง มีปราสาทอะไรบ้างที่ตัวของอาจารย์เองเนี่ยเป็นผู้ที่ไปวิจัย เป็นผู้ที่ไปศึกษา เป็นผู้ที่ไป observation เป็นเป็นผู้ที่ไป interview แล้วก็การจัดประชุมต่างๆ จึงได้เห็นจุดเด่นจุดด้อยนะคะ จึงได้เห็นอัตลักษณ์แล้วก็แนวทางในการส่งเสริม แนวทางในการพัฒนา แล้วก็แนวทางในการต่อยอด ไม่ว่าแต่เป็นนวัตกรรมชุมชน ไม่ว่าแต่จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าแต่จะเป็นงานประเพณีนะคะ ความเชื่อ หรือไม่ว่าแต่เป็นนวัตกรรมทางความเชื่อ ซึ่งนะคะเราจะต้อง กว่าจะได้มาซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็จะมีระเบียบวิธีในการวิจัยของเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นรูปแบบของการ วิจัยของเรา เราจะใช้เป็นรูปแบบของการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะ qualitative research แล้วก็กลุ่มประชากรและก็กลุ่มตัวอย่างนะคะที่เป็นทั้งกลุ่มประชากรคือใคร กลุ่มตัวอย่างคือใคร และเครื่องมือที่เราใช้ในการวิจัยมีอยู่ประมาณ สาม แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบบันทึกเอกสาร แบบบันทึกการสังเกต และก็แบบการสัมภาษณ์ และรวบรวมข้อมูลนะคะโดยใช้การแบบบันทึกเอกสารนะคะการเก็บรวบรวมข้อมูลโดยใช้วิธีบันทึกข้อมูลนะคะชื่อผู้อ่านชื่อเอกสารนะคะ อ่าแล้วก็เนื้อหาที่พบแล้วก็ประเด็นต่างๆนั้นได้เอามาร้อยเรียงแล้วก็พรรณนาวิเคราะห์และนำเสนอทุกท่านเพื่อให้ทราบแม้ทั้งนี้ก็ยังต้องใช้แบบการสังเกตการณ์นะคะแล้วก็แบบการสัมภาษณ์ด้วยนะคะขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลที่อาจารย์ใช้นะคะก็จะเป็น ข้อมูลที่ได้จากโบราณสถานกลุ่มปราสาทขอมนะคะความสัมพันธ์ด้านศาสนาของกลุ่มปราสาทขอมในพื้นที่แถบอีสานใต้เนี่ยใช้ ลักษณะวิธีแบบพรรณนานะคะ แล้วก็ ด้านคุณค่าและอิทธิพลของกลุ่มปราสาทขอม ที่มี ต่อวิถีชีวิตนะคะของคนในท้องถิ่นในพื้นที่แถบอีสานใต้และนำมาวิเคราะห์แล้วก็พรรณนาให้ทุกท่านได้ทราบนะคะดังนั้นเราจะต้องมีข้อตกลงร่วมกันก่อนว่า ข้อจำกัดในการพูดของอาจารย์ในครั้งนี้เนี่ยอาจารย์จะพูดใน ประเด็นในพื้นที่ที่อาจารย์ทำการศึกษาทำการลงเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำมานำเสนอทุกท่านเพื่อให้เห็นประเด็น สำคัญว่ากลุ่มปราสาทขอมในแต่ละพื้นที่แถบอีสานใต้นั้นมันมีคุณค่าอย่างไร และก็มันมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและมันมีอิทธิพลต่อคนในท้องถิ่นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไปฟังในชั่วโมงถัดไปนะตอนนี้ก็ให้ทุกท่านได้พัก ดื่มน้ำชากาแฟนะครับประมาณสิบห้านาทีแล้วก็ขอเชิญ คณาจารย์ทุกๆท่านนะคะคุณครูแล้วก็นักวิชาการแล้วก็นักศึกษานะคะในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทุกท่านก็เข้ามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ